แม่พี่ตองกลัวไหม
อองตอง 3 times.
มาถึงแล้วนะคะป้าจี๊บฟาร์ม
ว้าวนี่จะมาสวนป้าจี๊บกันใช่ไหม
ใช่
ไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงข้างในไป ลงทะเบียนก่อน ลงทะเบียนก่อน
เบียร์
1 2 3มารถมาแล้ว
มาแล้วนู่นนะสีชมพู
อ๋อรถมาแล้ว
มาหน่อย มาหน่อย
มาหน่อยมาแล้วรถมาแล้ว
มันจะเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวใช่
ก็จะเอาข้าวแล้วก็จะตรงข้าว
ยังไงก็เป็นหนึ่งไม่รวงๆอ่ะข้าวเขาจะเกี่ยวไปแล้วก็ไป สีเอาเปลือกออกเหลือแต่ข้าว ขาวๆข้างใน
เลือกสีนะคะเพราะว่าเดี๋ยว
อย่างที่หนึ่ง
เลยว่าตั้งแต่ตอนเข้า
พี่ตอง ว้าโอ้พี่ตองเก่งอ่ะ แม่พี่ตองกลัวไหมจับเชือกด้วย ขอโทษครับ เยี่ยมเยี่ยมเลย มากเป็นยังไงบ้างลูก ฮะ
มีขนเยอะมาก
ฮะ
จับแล้วมันมีขน
เหรอคนละหนึ่งคะแนนเอาไปหนึ่งคนละหนึ่งคะแนนเก่งมาก
ไหนสีส้มสีส้มอ่ะชูมือหน่อยสีส้มนะคะก็คือส้มนั่นเอง
อ๋อ
มีใครได้สีขาวบ้างเนี่ยชูขึ้นมาหน่อย สีขาวคืออะไรคะพี่องุ่น ลิ้นชัก
<laughs>
จีนั่นเองนะคะลิ้นจี่ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างอย่างแรกเลย
ฮะ ไม่เคยทำเลยใช่ไหมตื่นเต้นอ่ะ
เสร็จแล้วเปิดฝาน้ำหวานแล้วบีบลงไปเลยค่ะ เปิดฝาเลยลูก เสร็จแล้วบีบไปเลยค่ะ ถึงแค่วงแหวนเท่านั้นนะลูก โอ้โหเก่งกันทุกคนเลยวันนี้ คนถัดไปนับในใจด้วยนะลูก10 ครั้งเสร็จแล้วไปล้างมือเลยโอ้โห ใครที่รออยู่แดนรอเลยลูกแดนรอป่าโยกเอวใส่เอวเลยฮึบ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 อ่ะสู้เขาลูกสองฝั่งสู้เขาเออโอ้โอ้โอ้โห เดี๋ยวขอเช็คหน่อยอาโปขอเช็คหน่อย โอเคลูกยังอยู่ดีอ่ะยังอยู่ดี เก่งมากครับอาโปลูกอ่ะด้านหลังฮิปฮอปบีบอยมาแล้ว
เก่งมาก
อ่ะด้านรอเลยค่ะ
อ่าโอ้
ล้างมือเสร็จแล้วนะลูกเชิญฝั่งนู้นเลยค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะทำของเล่นกลับบ้านกัน
อ่า
ด้านหลังนี่มันมากเลยโอ้โห สุดยอดเลยลูก
เร็วไปพูดเร็วไป โอเคไปเลย
โอเค แค่นี้มีใครทราบไหมลูกว่าเราจะทำอะไรกันตรงนี้ ทำอะไรนะ ทำอะไร
ทำอะไรลูก
โอ้
โอ้อะไรนะ
โอเคช่วงนี้หูตึง
เอาแล้วขอบคุณสลามใช่ไหม
ทำสลาม บ้าน
อยากทำอยู่แล้วใช่ปะ
สลามไม่ทานได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะถึงจะกลิ่นหอมเย้ายวนขนาดไหนก็ทานไม่ได้นะลูกนะคะเดี๋ยวก่อนที่เรา
เฮ้ยไปทำ
เราต้องรู้ส่วนผสมก่อนว่า
ใจเย็นนิ่งๆก่อนลูกรอแป๊บนึง
อย่างแรกเลยทาดาม
เก้า
กาวอันนี้กาวน้ำข้นหรือน้ำใสหรือต้มยำ
เก้าเลยพี่น้อง
โอ้โหหิวก๋วยเตี๋ยวกันเลย สรุปต้มยำหรืออะไรลูก น้ำข้น เป็นน้ำแล้วนะคะอันนี้นะคะคือกาว TOA กาวข้นนั่นเองนะคะมีกาวน้ำข้นแล้วก็ต้องมี น้ำใส
ใส
แล้วมีน้ำตกไหม ไม่มีเนาะโอเค
ไม่มี
ไม่มีอ่ะแล้วอันนี้ล่ะ แคปหมูอะไรลูกไว้อาบน้ำถูตัวถูตัว
อะไรอ่ะพี่ตอง
สบู่นั่นเองเราสามารถใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ
สบู่สบู่สบู่ อันไหนสบู่พี่ตอง
ส่วนอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ สบู่ขี้เลอีสบู่ล้างมือนั่นเองนะคะเพิ่มความนุ่มสลามนั่นเองแล้วอันนี้เลยโอ้โห
ทีเลยอี สบู่ล้างมือ
หัวใจหลักเลยนะคะสำคัญมากเลยคือกีซลีนบอแลกนะคะที่จะทำให้สลามเนี่ย
กีเซอรีนกีเซอรีน
จับตัวกันเป็นก้อนนะลูกนะคะเราสามารถซื้อได้ตามร้านขายยาเลยนะ พร้อมกันหรือยังลูก โอ้โหเสียงเบามากเลยพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วแกะกระปุกออกเลยลูกเปิดฝาเลยถูกใช่ไหม เปิดฝากาวออกเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเลือกสีได้เลยว่าเราชอบสีอะไร
เก่งมาก
แล้วบีบไปได้เลยลูกสีอะไรดีลูก น้องเกลสีอะไรดีคะ
สามหยดสามหยดคุณหนึ่ง
เอาหยิบได้เลยลูกผสมสีได้มิกสีได้นะ
สอง บีบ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  พอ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 
ใช้ได้เสร็จแล้วเราสามารถใช้ช้อนคนๆได้เลยลูก
ปิดฝาลูก โอเค
คนๆได้เลยนะ
ปิดฝา ปิดฝาปิดฝาปิดฝา
เดี๋ยวดูโต๊ะแรกหน่อยได้สีกันครบหรือยังเสร็จแล้วคนเลยลูก
ปิดฝาใช่ไหม คนละฝั่งลูกอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง
โต๊ะที่สองนะคะกำลังบีบเลยโอเคลูกเสร็จแล้วปิดฝาไว้เลยครับเก่งมากเลย
งั้นแหละโอเคเก่งมากตั้งสีไว้ มือเลอะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยล้างลูกไม่เป็นไร
โต๊ะที่สามเป็นยังไงบ้างคะ
คนเลยลูกคนเลยคนเลยลูกคนเลย
อยู่ในช่วงกำลังบีบสีนะลูกเสร็จแล้วคนได้เลยนะคะคนได้เลยโต๊ะที่สี่ มาแล้วนะคะคนเลยลูก
โอ้พี่ตองฟ้าแล้วอ่ะสวยแล้ว โอ้
คะเดี๋ยวพี่สตาฟใส่ให้นะลูก
มึงสอง อ๋อใส่สบู่หนึ่งสอง
ชึบ
โอเคคน
ใส่แล้วคนเลยลูก ใช้มือจับด้วยนะลูกเปิดไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราไปล้างมือกันนะคนเลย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 
คุณเร็วแรงๆระวังหกระวังหก
คนๆเลยนะ
เอาแล้วใกล้เป็นแล้วใกล้เป็นแล้วพอคุณใกล้เป็นแล้ว
คนให้เข้ากันเลยนะคะ
เริ่มเหนียวแล้ว
เหนียวเหนียวแล้วใช่ไหม
หลังจากนั้นเด็กๆชูขวดสีชมพูขึ้นมาหน่อยลูกชูขึ้นมาหน่อย
เอาแล้วเอาแล้ว
ชูขึ้นมาหน่อยโอ้โห ชูมาเลยเสร็จแล้วเปิดฝาแล้วเทลงไปให้หมดเลยนะลูกนะคะเพิ่มความหอมให้สลาม
อันนี้ขวดอะไรขวดสบู่ สบู่ล้างเทเข้าไป ว้าว
เทลงไปเลยลูก
เอาให้หมดเลยเหรอ
หมับเข้าให้นะเก่งมากเลย
ครับเทหมดเลย เวิร์กค่อยๆคนเบาๆลูก
กลิ่นหอมมากเลย
ค่อยๆคนเบาๆเบาๆโอเค
คนเลยลูกคนเลยค่อยๆคนนะคะลูกเดี๋ยวหกนะคะอันนี้ ค่อยๆคนนะ
โอเค
โอ้โหตัวสุดท้ายเมามันมากเลย
คุณลุย <laughs>
<laughs> หันไปโอ้โหเมามันกับการคนมากเลยนะคะ
คนคนคน คนคนอ้าวโอเค
เสร็จแล้วหัวใจหลักเลยเด็กๆเห็นขวดใสๆเล็กๆไหมลูกนะคือกีซาลีนบอแลกนั่นเองเปิดฝาแล้วเทลงไปเลย
คนอีกลูกคนอีกคนอีกเลย
อันนี้แหละค่ะกล้ามเนื้อเราอาจจะขึ้นได้เลย
เสร็จแล้วปิดฝาแล้วก็ใช้แรง
เทให้หมดเลยลูก
โอเค
เทให้หมด
อันนี้คน
โอ้
ปิดฝา
ทานไม่ได้นะลูกนะคะ
ปิดฝา
ตกใจหมดเลยไม่เป็นไรลูก
คนมาคน ใจเย็นค่อยๆคนใจเย็นคน
คนเลย
คนไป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 ลูกคนไป
เหงื่อแตกถ้าสลามใช้ได้แล้วนะคะเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนไม่ติดถ้วยนะลูกนั้นจะถือว่าได้แล้วนะคะ
ปิดฝาไว้เลย
เสร็จแล้วปิดฝาได้เลยลูกฝากผู้ปกคร้องไว้เลยนะคะ
โอ
ผมขอลอง
เดี๋ยวเรากลับไปเล่นที่บ้านนะลูกนะคะถ้าเล่นตอนนี้นะลูกผมเราอาจจะมี
โอเคไหมเดี๋ยวไปเล่นที่บ้าน
ก้อน
โอเค ด่านที่3ผ่านไปแล้วนะพี่ตอง ต่อไปด่านที่อะไร ด่านที่4ปะ
ชื่อมา แถวทำไมเพิ่มขึ้น <laughs> อยากอุ้มกันใช่ไหมอ่ะได้เลยนะคะ
คุณแม่ถ่ายรูปไหมคะ
ถ่ายแล้วครับ
คุณแม่ นี่เลยค่ะ
ฝั่งนู้นเลยลูก
1 2 3เอากอดน้องหน่อยลูกโอโอน้องไว้โอโอไว้โอ้โห
โอเคครับพอแล้วครับ
เก่งมากครับลูกเสร็จแล้วนั่งที่เลยลูกคนถัดไปมาเลยค่ะ เก็บไข่เสร็จแล้วนะคะผู้ปกครองถ้าน้องหิวน้ำนะคะให้น้องดื่มน้ำได้เลยนะคะด้านโน้นนะคะใครหิวน้ำยกมือเลยลูกนะคะ
โอเค โอเค โอเค
ขอบคุณค่ะคนน้องคนถัดไปไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
นิดเดียวนิดเดียวครับ
แต่ได้ลูกครับ ให้กำลังใจน้องหน่อยลูกสู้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 
โอเค โอเคพอแล้วครับ
โอเคลูกไม่เป็นไรครับขอบคุณครับมาน้องเกรซ
โยกแล้ว
เก่งมาก
ลูก
ได้ขนกลับมาด้วย
เก่งมาก โอ้โห ใส่ตะกร้า คุณมาคุณมานี่
ฟองเดียวนะเขาบอกฟองเดียว
ฟองเดียวก็พอใช่ฟองเดียวคนละฟอง กลัวไหม
กลัว
จับไม่มีอะไรไข่ไก่เฉย
เก่งมากใครเก็บไข่เสร็จ
นี่มันจะฟัก ออก
ไม่ฟักไม่ฟักยังไม่มีตัว
แล้ว เลยนะคะลูก
จับได้ลูกมันไม่มีตัวมันมีไข่เฉยๆไข่ที่เรากินข้าวน่ะ
กลัวมันแตกอะ
ไม่แตกกับเบาๆสิเอาวางก่อนแล้วจับ
มองกล้องหน่อยคุณพ่อบอกไปด้านหนูแล้วลูกหนึ่งสอง
จับดีๆ โอเคค่อยๆค่อยๆเก่งมากไปถือไป
หนึ่งสองสาม แล้วก็
เก่งอ่ะ
ได้เลยลูก
ค่อยๆถือ ค่อยๆถือ
หมาคล้องขา
ไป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  ไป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 ถือไป
มือเดียวก็ได้ลูก
ไปคุณเอาไข่ที่เราเก็บได้ไปทำอาหารกินกันเนาะ
ครัวป่าแน่เลย
โอเคฮะ ฮะ
ผักสวนครัวป่า
ครัวป่าอ่ะไปไป ผักสวนครัว ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
เสร็จแล้วล้างมือด้วยสบู่ด้วยนะคะ ค่ะ ได้เลย <laughs> แหมฝีมือตัวเองใช่ไหมลูก อย่าลืมเป่าด้วยนะคะเหลือผัดผักบุ้งอีกเด็กๆลูก ยังเหลือผัดผักบุ้งนะคะลูก เพราะว่าเราต้องเติมพลังกันเยอะๆเลยกับฐานนี้นะคะ เพราะว่าครึ่งหลังเนี่ยเราจะลุยเล่นแล้วก็เลอะโอ้โห เหมือนเอาตัวไปเคลือบช็อกโกแลตตากแดดเลยนะคะ มาต่อแถวเลยลูกนะคะส่วนใครที่จะ
ว้าเก่งมาก คุณลองไหม ลองก็ไปต่อท้ายพี่เขา
น้องๆที่ได้ข้าวครบแล้วนะคะผู้ปกครองสามารถเข้ามา take care น้องๆด้านในได้นะคะ เชิญได้เลยค่ะ
อร่อยไหม คุณเอาไอติมเหรอ ไอติมรสไหนดีอ่ะ คุณลองเอาไหม โอ้ คุณระวังเอายามาจุ่มน้ำสิเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา จุ่มอันนี้ใช่ไหม แล้วไงต่อ
รอไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวโอ้ออก ว้าว
โอ้โหเสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ดจากเด็กๆกับปาก็น่าจะรู้แล้วว่าสนุกขนาดไหนนะคะ ใครที่อยู่ฐานไต่เชือกนะคะไปเลยลูกไปเลยค่ะนะคะ
คุณไปลูกคุณก้าวไปคุณก้าวก้าวไป
โอ้โห
ก้าวไปก้าวไปไปคุณก้าวไป ค่อยๆลูกก้าวไปไปคุณก้าวไปใจเย็นๆก้าวไปขาก้าวไปเอาขาก้าวไปเอาขาก้าวไปลูกเก่งมาก เอาขาก้าวไปเก่งมากค่อยๆใจเย็นๆ เอาขาก้าวไปขาก้าวไปอีกอีก
ต้องช่วยกันจับเป็ดจับไก่นะคะสไลด์
เร็ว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  เอาขาก้าวไปเก่งมากพระคุณเอาขาก้าวไป
ยังไม่เปิดนะลูกยังไม่ผ่านฐานเลย
เออ เอาขาก้าวไปลูกเก่งมาก ก้าวขา นิดเดียวนิดเดียวอดทนหน่อย
ขาไต่เชือกไปเลยลูกนะคะ มาลูกเสือไวโสนะคะโอ้โห ไปเลยลูก
ก้าวไปก้าวไป ก้าวไป
สนุกเลย
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
สนุกเลย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไปเร็ว
ตอนที่
นิดเดียว
ดีกว่าว่า
นิดเดียว
บ้างนะคะ
เก่งมากโอ้โห
เห็นแต่กบ พี่ไม้เทให้หน่อยค่ะ เทให้หน่อยเทให้หน่อยมา เริ่มเลยลูก เทเลอร์ลุยเลยครับเทเลอร์
สุดท้ายอีกทีนึงอีกทีนึง
ลุยเลย ลุยเลยค่ะลุยเลยนะคะอันนี้ก็เชียร์เหมือนคุณแม่เหมือนกันนะคะ
โอเคไป คุณเดินมาคุณเดินมาคุณเดินมา เดินมาเดินมา
รัศมีจะกว้างมากๆเลยค่ะ โอ้โห ลงมากัน
โน่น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 ไปนู่น ไปต่อไหมไปต่อไหมอีกไหม
โอ้โหมีเสียงด้วยโอ้โหเขาอัด
คุณเป็นไงบ้างลูก ฮะ เป็นไงบ้าง
ตรงนี้รัศมี
ฮะ
นะคะ
ฮะ
เลอะโคไปหมดเลย
ไม่เป็นไรอย่ามีชุดล้างมีชุดเปลี่ยนกลับบ้านเล่นได้อีกโอเคไหมเอาไหม
โอ้ยแต่พ่อเปียก
เปียกดีนี่ชุดก็เปียก <laughs> ไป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 ต่อไปต่อ
สุดยอดเลยลูก
ไปพี่เขาล้างให้เล่นต่อ โอเค เอาเหรอ
ขอถอดแหน่หน่อย
ไปเลยลูกยาวๆไปเลยค่ะ
ยังไม่ไปอ่ะ
หน่วยกล้าตายหน่วยกล้าตายไม่เอาเหรอดูดิ
ต่อนะคะบอลเล็ก จากมาบันไดด้วย
โอ้ย
เสียงไม่ธรรมดานะลูก
งูเข้าปากใจเย็นๆลูก สำลัก
วันนี้สนุกมากเลย ได้เล่นกิจกรรม8อย่างด้วย
ท้าทายมากเลยเนาะ
ใช่สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจน้องคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
คุณ
เย้